吓死我了你！
ทำไมหรอ
打架呀！
เดินก็จะไม่ไหวแล้วไฟไปด้วย
นี่ตำรวจนะเนี่ยอันนั้นผู้กองอันนี้อันนี้ตำรวจนะทุกคนดูนะว่าเนี่ยคือตำรวจดูตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจสนชนะสงครามเนาะ ดูตำรวจสนชนะสงครามนะเว้ย ดูดู ไปเที่ยวท้าเขาแบบเนี้ย นี่ตำรวจสนชนะสงครามนะ นี่คือตำรวจสนชนะสงครามนะเว้ย ดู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  ดูนี่คือตำรวจสนชนะสงครามเมาอ่ะเมาแล้วหาเรื่อง และคนที่ห้ามไอ้อ้วนๆนี่คือผู้กองนะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่มันอะไรเนี่ยกูก็ไม่ได้เอาบัตรนักข่าวไม่นั้นมึงเจอแล้ว ขอไปต่อยกับแม่เอ้ยล้อเล่นต่อยไม่ได้หรอกเขาเป็นตำรวจ ดูดิดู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 หาเรื่องใหญ่เลยดูดูดู ดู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  ดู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  ดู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  ดูเอานี่ตำรวจนะนั่นน่ะ เอาไอ้เชี่ยไปต่อยมั่วหมดแล้ว เนี่ยดู อันนี้ตำรวจนะเว้ย นี่ตำรวจนะเว้ย นี่ตำรวจวะ สนชนะสงครามกูไม่รู้ใครอ่ะ ไปหาเรื่องประชาชนด้วย มันจบแล้ว แหมถ้าวันนี้ผมถือบัตรนักข่าวมานี่จบเลยนะครับ เนี่ยก็รอพลเมืองดีไปห้ามแต่ว่ามันไม่ได้อ่ะ ดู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 เป็นอุทาหรณ์ว่าคนเมาเป็นไง อันนี้ตำรวจนะครับตำรวจสนชนะสงครามนะ